สวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้รีบยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ย้อนหลัง สี่ เดือน จะเป็นกลุ่มไหน คุณต้องยืนยันตัวตนอีกหรือไม่ ฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้ค่ะมาแจ้งเตือนกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หลายๆคนนะคะยืนยันตัวตนมาตั้งแต่เดือนมีนาคมใช้สิทธิ์มาหลายเดือนแล้วนะคะ จนถึงวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใช้สิทธิ์อะไรไปแล้วบ้างนอกจากซื้อสินค้านะคะ เรายังได้รับสิทธิ์ค่าเดินทางนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนรวมไปถึงส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แล้วก็อย่าลืมนะคะ สิทธิ์การได้รับส่วนลดค่าน้ำค่าไฟ สิทธิ์ตรงนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ทุกคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเลยค่ะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่เพิ่งได้รับทราบผลการลงทะเบียนนะคะ กลุ่มยื่นอุทธรณ์นั่นเองค่ะ ประกาศผลกลุ่มยื่นอุทธรณ์เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาหลายๆคนนะคะ ยืนยันตัวตนและก็เริ่มใช้สิทธิ์ไปแล้วนะคะ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ก็จะได้รับวงเงินย้อนหลังกันไปแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ รีบเลยนะคะ รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สองค่ะสำหรับการยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำเร็จแล้วจะเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ หนึ่ง สิงหาคม พร้อมทั้งรับวงเงินย้อนหลัง สี่ เดือนนะคะ เดือนละ สามร้อย บาทรวมเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นวงเงินซื้อสินค้าสำหรับเดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคมนะคะ สี่ เดือน เดือนละ สามร้อย รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท และเมื่อรวมกับสิทธิ์ของวันที่ หนึ่ง สิงหาคมอีก สามร้อย นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ไหนใครเป็นคนที่ยื่นอุทธรณ์แล้วผ่านบ้าง รู้สึกอย่างไรนะคะ และไปยืนยันตัวตนมาแล้วหรือยังนะคะ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ และสำหรับกลุ่มอุทธรณ์นี้นะคะ จะจะยังมีการเปิดให้ยืนยันตัวตนแบบได้รับสิทธิ์ย้อนหลังอีก สอง รอบด้วยกันนะคะ ก็คือรอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง กันยายน พร้อมรับสิทธิ์ย้อนหลัง ห้า เดือนนะคะ เป็นจำนวนเงินซื้อสินค้าถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทและรอบที่สองนะคะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง ยี่สิบหก กันยายน เริ่มใช้สิทธิ์วันที่ หนึ่ง ตุลาคม รับวงเงินย้อนหลังถึง หก เดือนด้วยกันนะคะ ก็เป็นเงินซื้อสินค้าถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะทุกคน และหลังจากวันที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังแล้วค่ะซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะ เป็นข้อมูลจริงนะคะ จาก Facebook Fanpage คุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะคะ นำรูปมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นข่าวปลอมนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นข้อมูลเท็จเลยนะคะ โดยคนที่ผ่านการอุทธรณ์ในรอบนี้เนี่ยมีถึง สองหมื่นหก กพันหกร้อยเก้าสิบหก คนนะคะการโดยสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาได้ สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ หนึ่ง ตรวจผลผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ตรวจสอบได้ทุกวันนะคะ ช่องทางที่ สอง ก็คือตรวจสอบที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานนะคะ ได้แก่ออมสิน กรุงไทย ธกส คลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ และช่องทางที่ สาม ค่ะ สามารถโทรไปสอบถามกันได้ที่ call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ยืนยันตัวตนในรอบไหนนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังรีบดำเนินการเลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์ตรงนี้ค่ะ ถ้าช้าไปกว่านี้นะคะ ไม่ได้รับวงเงินย้อนหลังกันแล้วค่ะ และสำหรับคนที่สอบถามว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะยังมีให้ลงทะเบียนอีกหรือไม่นะคะ ต้องกดติดตามกันไว้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่เรานะคะจะต้องติดตามเป็นสวัสดิการของเราค่ะ หากมีการเปิดลงทะเบียนใหม่เมื่อไหร่นะคะ จะได้ไม่พลาด ซึ่งข้อมูลณตอนนี้นะคะ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของเรายังใช้ได้อยู่นะคะ จนถึงสิ้นปีนี้ส่วนปีหน้าว่ากันใหม่นะคะ ทุกคนใครไม่อยากพลาดกดติดตามกันไว้เลยค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็บอกกันไว้ได้ใต้คลิปนี้สำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ